ไปไหนพวกคุณ คุณเก่งมากนะอ่ะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งตัวไปก่อนละเจอกัน ตายซะไง ไปปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะคุณ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตาย นั่นนี่ ตายเฮ้ยจากไหนเนี่ย เอาไงอะยังไงนะครับ ยังไงครับ ตาย ฆ่ามันให้หมด いただきますいただきます <laughs> これは楽しいな。